ครับสวัสดีครับบรรลัยภักดีวิถีไทบ้านครับ นี่ก็ มาให้นะครับ ก็ จะมาถอนมันนะครับมัน แปลงอยู่สวนบักนาวนะครับ มันอายุ5เดือนนะครับ เหตุผลที่ต้องถอนนะครับคือว่า มันแปลงนี้นี่ คือ พายุนะครับ พายุบางอาทิตย์ที่แล้ว ต้นมันนี่ล่มนอนกองหมดเลยนะครับก็ ถ้าเอาไว้ก็ หัวก็จะบ่ใหญ่นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ ก็เลย คิดว่าถอนออกดีกว่านะครับปลูกไปปลูกแนวใหม่นะครับ อาจจะเป็นปลูก มะถั่ว ลิสงคือปีกายนะครับเพราะฉะนั้นก็ ปลูกข้าวโพดปลูกมันแก้วไปสั่นนะครับ เพราะเอาไว้ก็ได้ผลผลิตบ่เต็มที่นะครับ พื้นที่ที่ถอนมื้อนี้ก็ น่าจะบ่ถึงไร่นะครับ ประมาณไร่นึง
ปูก็ปูบักเลิกย่างหล่มอยู่เนาะ
หัวมันกับบ่ทันใหญ่ปานใดนะครับ
เสียบไปแล้วฮะเอาบักโจ๊กทั้งลงอีก
มัน5เดือน
โจ๊กถือลงปังปัง
ก็ เป็นหัวดีนะครับแต่ว่าบ่ทันใหญ่
โอ้ยังเบาหลายตอนนั้นหดน้ำแกนปิง เสียจนบนลง ว่าโอ้หดมาผ่านเว้ย
นี่นะหัว หัวดกนะครับ
ตั้มชมเนี่ยไม่ไหม เขาได้ยังเขาถามมันคือได้ยังมา
ปิ้งไก่ กับเกาเหลา
นี่ไปเก็บบ่ฮุงบ่ผ่านตั้มชมเลย ผ่านมึงที่ไหนมันอันนั้นเก็บเมื่อวานนี่ล่ะนั่น
นี่นะครับ เสียดายนะครับล่ำมันงามนะครับแต่ว่า ล่มเบิดนะครับ เจ้านี่ก็ล่มเหมือนกัน ว่าจะเอาไว้เฮ็ด ต้นพันธุ์นะครับก็ เสียหายแน่นะครับ หัวมันก็กำลังใหญ่นะครับมัน5 เดือน แต่บ่ดกปานใด5 เดือนนะครับประมาณนี้ มัน81นะครับ ก็มีแกบแน่จักน้อยนะครับตรงนี้ เพราะว่าใส่ห้องผืนแกบดำนะครับปลูก หมักทั่วดินวังปีกายนะครับ ห้องผืนแกบดำ ก็หัวกำลังใหญ่นะครับ กำลังเป็นหัว5 เดือน ก็ อย่างที่ได้เล่าให้ฟังนะครับว่าคือ มันจำเป็นต้องถอนนะครับ มันล่มเอาไว้ก็ เสียพื้นที่ซื่อๆนะครับ ก็เลย เอาออกอะ บ่ปลูกมันแก้วก็ ปลูกถั่วดินนะครับนี่โอ้หัวยาวแห้ง อันนี้หัวยาวแห้งนะครับ ดินมันงามมันก็เลย หัวมันงามนะครับ นี่ก็ยาวนะครับนี่ สังเกตเห็นจะเป็นดิน ดำๆนะครับดิน ดำๆนี่เป็นแกบนะครับ แกบดำแกบ ที่เขาเผาแล้วนะครับเอามาใส่ ดินมันจะล้วนดีนะครับถ้าใส่แกบ เอานี่ก็ใหญ่นะครับนี่5 เดือนก็ ถือว่าใหญ่เติบนะครับถ้าในรุ่นนี้นี่ แต่ก็บ่ได้เสมอกันเบิดนะครับ ซับนี่ก็มี ประมาณไร่หนึ่งนะครับ บ่ถึงกับไกลเคียงนะครับ บางทีปลูกถั่วดินปีกายนะครับ เอาออกนี่ก็ปลูกคือเก่าครับปลูกถั่วดินปลูกมันแก้วนะครับ ส่วนราคา แปลงคือจะบ่เต็มนะครับแต่ว่า แปลงคือจะบ่หลายแต่ว่าราคามันรวม น่าจะบาทกว่าๆนะครับ ก็จังถ้าเบิ่งนะครับ ตอนนี้ก็5 โมง บ่ายก็น่าจะได้ขึ้นนะครับ คนงาน4 คน 5 คนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวย่ำ ขึ้นเดี๋ยวให้เบิ่งอีกเทื่อนะครับเบิ่งยาวเลย
2 บาท 2 บาท 30กว่าแล้ว
บ่ นี่ครับ หลังจาก เอารถมาไถแล้วก็ดึงมากองกันไว้นะครับแล้วก็ ขั้นตอนการ ตัดหัวมันนะครับขั้นตอนตัดหัว เรียบร้อย เดี๋ยวยาวสิเนาะ วันนี้ยาวเลยครับ
หาอยู่
ปลานี่ต้นบ่งาม
ปีนี้บ่งามปานใดดอกหัวบ่ดีปานใดดอกปีสิมานี่บ่สิซื้อ
มันมีบ่
วันที่28ก็ว่านี่แม่นของเขาแล้วผลนี่
บดมาอีกบ่
28วันนี้ก็27แล้วบ่
ตอนนี้ก็กำลังก็ ตัดนะครับ กำลังตัดลำมันตัดหัวมันนะครับ กำลังตัดหัวมันไว้นะครับ ต้นมันหล่มมันก็มีแต่ติ่งมันซื่อๆเนาะ เดี๋ยวหน้าก็หล่มเบิด
แม่นแล้วบ่ได้ว่าน้ำส้ม
ก็
มาแล้วเจ้าฝ่าตะบ้านโทรศัพท์ คนกำลังสั่ง
เนี่ยบ่ท่อไปอีก
คนว่าโทษจากเครื่อง ใช้มันให้จะสิบย่าง
มาท่านกินเขาเนาะ โอ้ยขันบอด ตาคุยกับพวกมันเทศฝายนี่
มาบ่
มาที่เราเปิดน้ำบกเร็วแห้งหมดตัวนี้
เปิดด้วยเลย
มันไม่โค้มาบ่
ฮะ
ตัดกำลังจะได้เครื่องนึงนะครับ
บ่เปิดแล้วเปิดหน้าฝายขึ้นอีก มันเฮ็ดตัวบ้านพัก
ตอนนี้ก็ตัดเรียบร้อยนะครับ
นะที่อยู่งานงาม
เนี่ยนะมันกล้องไหนคือเวตัด
กำลังดึงขึ้น
เฮ็ดเล่นแร่ใดบุ
ลงดึงอยู่ที่
มีหลงลิ้นไปเลยเนาะ
พอปุ้ยขึ้นมันสามมือแล้วก็เต็มหมดโหลดอยู่เว้ย
มันไผ
มันเพิ่น ถ้อยเรือซีกระสอบ
เฮ้ยจะได้จะค่อย ไล่มือ
ไหนทางค่อยบ่ได้วะ ว่านไหนพอตั้นนะกิโล คอยหวานอีดแล้วไปเล่นมือ
อยู่เลย
ของมือแท้หูคือจังได ตั้งแต่เฮามา
ครับตอนนี้ก็ตัดกองไว้เบิดแล้วนะครับ ตัดเป็นกองไว้
นะแต่เปอร์เซ็นต์แป้งบ่ได้ไปทางมัน
หัวยาวครับแต่ว่าบ่ทันใหญ่
ตามหัวมัน ตามหัวมัน
ตอนนี้ก็บ่ายโมงนะครับบ่ายโมงกว่าบ่ายโมงครึ่ง
ลงไปเลยบึ้มบึ้ม
ท่านเด รถกำลังเดี๋ยวเอามาขึ้นนะครับ
กูไปเอารถมาเลยปะ
แดดแน่จังน้อยนะครับมื้อนี้
เอารถว่าไปอยู่เนาะ
เป็นยังอ่ะ
เราพอแกมัน
ให้สิครับให้
จ้างรถก็ได้ต้นครับ
นี่เห็นครับให้
จ้างรถก็ได้ต้นสิครับ ถ้าราคาซื้อบ่ได้ขี้หรอ
ครับไฟคู่กันกับผัว
เดี๋ยวกัน
แม่นบ่
ต้นผมนั่นมันทลายเอามากี่ขั้น ล่างอีกละ
ไปล่างเนี้ย
จังละ งานอยู่
หลายล้อเว้ยถึงผม
โอ้แท้โอ้
ตอนนี้ก็กำลังทยอย แบกขึ้นรถนะครับ รถหกล้อมาจอดในไฮ่นะครับ ผลงาน6คนนะครับมื้อนี้ ก็ว่าแล้วก็ค่ำ พอดีนะครับ
ถอยลงอีกบ่ท่อง
ครับ ตอนนี้ก็ได้ เครื่องแปลงแล้วนะครับ ก็ขึ้นรถไปเครื่องนึงนะครับ หัวกับบ่ใหญ่ปานใด ตอนนี้ก็เครื่องรถแล้วนะครับเกือบเครื่องรถนะครับ ในสวนกับเบิดไปเครื่องแปลงนะครับเหลืออีกเครื่องนึง ได้มองนี้นะครับ เหลืออยู่เครื่องนั้นนะครับ
มันดีใต้เลย
ถอยลงมาลงหลุมห้อยเก่ารถไถเลย
รถไถแล้วค่อยแน่น ลงเลยลงมาเลย ลงเลยเดี๋ยวเข่งไปทางใหม่เหรอ
เครื่องนึงนะครับเดี๋ยวอีกเครื่องนึง
สิใส่ได้น้อย
ก็ เหลืออยู่หนานี่นะครับหนา วันนี้หัวใหญ่เนี่ยเล็กน้อยนะครับ ใหญ่กว่าหมองมหันอยู่ นี่นะครับปองนี่
โลนอมน้ำ
ถ้าติดตามนะครับตอนขึ้นแล้วไปขายครับว่าจะได้จักตัน ตอนนี้ก็เดี๋ยวไปแค่นี้ก่อนจะเก็บต่อนะครับ ฝากติดตามนะครับบ้านไร่ภักดีวิถีไทบ้านนะครับ เกี่ยวกับเกษตรผสมผสานนะครับมื้อนี้ก็มาถอนมันคือเก่านะครับ ฝากติดตามนะครับว่าได้จักตันนะครับล็อกไร่หนึ่งมื้อนี้นะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ